เบิ่งบรรยากาศวันนี้ค่ะทุกคน อากาศ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคน เป็นจังได๋สบายดีกันหรือเปล่าคะ Wilaiguyไปช้อปปิ้งมาค่ะ ไปช้อปปิ้ง food มานะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าได้หยังแน่ค่ะทุกคน เงินจ่ายไปนะคะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนี่เราได้อะไรบ้างเนาะค่ะ สิพาทุกคนมาเบิงนี่เส้นขนมจีนค่ะทุกคน เส้นขนมจีนนี่จะซื้อมา3ถุงค่ะ นี่ค่ะ3ถุง แล้วก็แตงโมค่ะทุกคน นี่ แตงโม แล้วก็จะมีมะม่วง มะม่วงสองหน่วย แล้วก็จะมีลูกอิหยังน้อนี่ เขาเรียกว่า อ่านบ่ออกค่ะทุกคน ตาก็บ่ค่อยดีนำค่ะ <laughs> สารพัดเลยตอนนี้นี่ คันไผรู้นะคะ คล้ายๆลูก บ่แม่นลูกพริก ลูกหยังเนาะ แล้วก็ radish ค่ะ radish สิเอามากินกับขนมจีนค่ะทุกคน แล้วก็นี่ ปลากระป๋อง 3กระป๋อง แชมพู สบู่ โอ้ แล้วก็ขนมปังค่ะ เป็นขนมปัง แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์นะคะ เบอร์เกอร์ สิมาเฮ็ดอาหารค่ำค่ะมื้อนี้ นั่นแหละ แล้วก็ถั่วค่ะทุกคน ถั่วนี่แซ่บๆ ถั่วเป็นถั่วคั่วนะคะ นี่ค่ะ บวิด หมักแตง แตงกวาค่ะทุกคน นี่แหละ แค่นี้แหละ เท่านี้ค่ะทุกคน อยู่ที่ 2,000 บาทค่ะ แล้วก็ถือถุงมานำ อันนี้เนี่ยก็เป็น100บาทนะคะ ถุงขยะค่ะทุกคน Wilaiguyสิมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ ว่ามีคนมาถามว่า ค่าแรงที่นี่แพง แล้วก็ ค่าใช้จ่ายแพง ค่าแรงแพงขึ้นทุกปีนะคะ ตั้งแต่ Wilaiguyเฮ็ดงานมาเนาะ ค่าแรง Wilaiguyขึ้นมาสองรอบแล้วค่ะ Wilaiguyก็อยากมาเว้าสู่กันฟังว่า มันดีบ่ มันดี แต่ว่าค่าแรงค่าหยังมันก็ขึ้นตามเนาะค่ะ สิมาเว้าสู่กันฟังว่า เว้าถึงว่าเมืองไทยเฮามันบ่สมดุลก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังเพิ่นคือแบบว่าจัดสรรบ่ได้หยัง Wilaiguyก็บ่ค่อยเข้าใจเนาะ การหมอกการเมืองนั่นแหละ บ่อยากเว้าดอก แต่เว้าถึงว่าอยู่นี่ ตั้งแต่ Wilaiguy เฮ็ดงานมาตั้งแต่เริ่มปีแรกเลย พอสิ้นปี พอเข้าปีใหม่ ค่าแรง Wilaiguy ก็ขึ้นอยู่ที่ประมาณ กะว่าอยู่ที่ประมาณ 50 บาทค่ะ ขึ้นประมาณ 50 บาทประมาณแหละนั่นแหละต่อชั่วโมงนะคะ ประมาณ 50 บาทต่อชั่วโมง ที่ว่าปีแรก พอมาปีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ บ่แม่น 50 ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ อยู่ที่ประมาณ 40 กว่าบาทนะคะ ตามเรทเงินเนาะ ตอนนี้เรทเงินอยู่ที่ประมาณ 45-46 บาทนะคะ ต่อ 1 ดอล ต่อ 1 ปอนด์ บ่แม่น 1 ดอลลาร์ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก ขออภัยหลายๆค่ะทุกคน จักเป็นอีหยังดอก เว้าไปนำก็คิดไปเรื่องอื่นไปนำค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้หลงหน้าหลงหลัง นั่นแหละ มีเรื่องเครียดหลายๆ ก็เลยเว้าแบบว่า จักสิคิดหยังดีจั่งซี้นะคะ พยายามจะบ่คิดหลาย พยายามจะสรรหาเฮ็ดอีหยังที่มันเฮ็ดให้เฮาสบายใจเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็เว้าถึงว่าค่าแรงปีนี้นะคะ ค่าแรงปีนี้เพิ่งที่ผ่านมา มาบ่จักเดือนนี่แหละค่ะ ประมาณเดือนหนึ่ง 2 เดือนนี่แหละ ที่ว่าเพิ่นขึ้นเงินให้ก็อยู่ที่ประมาณ 40 กว่าบาทค่ะ โชคดีที่ว่าตอนช่วงนี้นะคะ เงินขึ้นค่ะ อยู่ที่ประมาณ 45 กว่า คันสมมุติว่าแลกเป็นเงินไทยเนาะ เวลาส่งเงินเมือเฮือนมันก็เป็นโชคดี ถ้าสมมุติว่าค่าเงินมันลง เฮาก็ยากลำบากอีกค่ะ เพราะว่าเงินเฮาได้ส่ำเก่า แต่เฮาต้องมาแลกในจำนวนที่หลายขึ้นแบบนี้นะ มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่ายากขึ้น แต่โชคดีที่ช่วงนี้ เงินปอนด์ค่ะ เงินปอนด์ขึ้น ก็เลยเฮ็ดให้ Wilaiguy ง่ายในการส่งเงินให้ทางบ้านแหน่จั่งซี้นะ แล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่ เฮาก็สามารถซื้อได้แหน่ แต่ก็บ่ถึงกับหลาย แต่มันก็บ่ได้ลำบากขัดสนมากคือปกติ ถ้าสมมุติในช่วงเงินลงอีก เฮาก็ต้องใช้เงินจำนวนหลายเพื่อที่จะส่งเมือเฮือนแบบนี้นะคะ แต่มันก็ยังดีอยู่ บอกถึงว่าอากาศมื้อนี้นะคะ อากาศแย่ค่ะทุกคน เป็นวันหยุดของ Wilaiguy มื้อนี้เป็นวันหยุดของ Wilaiguy มื้ออื่น Wilaiguy จะไปทำงานค่ะ ปวดหัวเครียดสมองแบบว่าเครียดหนักอีหลี จักสิจั่งใดดี เครียดกับพนักงานที่ว่าเฮาต้องมาฝึก ต้องมาเฮ็ดหยัง ต้องมาสอนพนักงานแล้วยังบ่พอ Wilaiguy ต้องมาเครียดกับเจ้านายที่หาเรื่องจ่ม Wilaiguy ได้แบบว่าได้ทุกมื้ออะ ถึงแม้ว่า Wilaiguy บ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดก็สรรหาเรื่องมาจ่มจั่งซี้นะ คืออย่างเช่น มื้อสองมื้อที่แล้ว พนักงานเป็นผู้จัดการ ผู้จัดการข้างล่างนี่แหละค่ะ เพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้จัดการ Wilaiguy เนาะ แต่ว่าบ่แม่นผู้จัดการใหญ่จั่งซี้นะคะ เป็นผู้จัดการน้อย เพราะผู้จัดการใหญ่ก็ออกไปแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เอาผู้จัดการมาใหม่ แต่คนบริหารตอนนี้ก็คือเป็นเจ้านายจั่งซี้นะ เจ้านายเพิ่นก็สิเข้ามาสองคน ก็สิมาดูแลมาคุม คุม คุมอีหลีเด้อค่ะทุกคน คุมจนแบบรู้สึกว่า คุมจนคือคนคุมงานแบบหนักมากจั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็บ่รู้ว่าหม่องอื่นเป็นบ่ แต่ว่าปกติแล้วคันมีผู้จัดการ ผู้จัดการก็จะสบายๆแหน่เนาะ อันนี้รู้สึกว่าหลายๆคนก็จะเครียดแบบนี้นะคะ เพิ่นก็ให้ผู้จัดการ รองผู้จัดการมาบอก Wilaiguy ว่า ลูกค้าจ่มนู่นนี่นั่น Wilaiguy ก็เลยว่า เอ้า ติ จ่มอีหยังล่ะ จ่มอีหยัง ลูกค้าบอกว่าบ่มีน้ำบริการ เอา บ่มีน้ำบริการมันก็บ่เป็นหยัง เพิ่นว่า เพราะว่ามันเป็นการบริการของโรงแรม แต่โรงแรมบ่มีให้บริการ เพิ่นจั่งซี้นะ บัดตานี้ก็ เออ โอเค บัดนี้ก็เลยว่า บ่มีแก้ว บ่มีแก้ว แก้วน้ำ Wilaiguy บอกว่า เอ้า แก้วมีตั๋วล่ะ อ๋อ Wilaiguy คิดว่าแก้วแม่นบ่ แก้วเฮาบ่มีบริการแก้ว Wilaiguy ว่าจั่งซี้ มีแต่แก้วกาแฟ มีแต่แก้วกาแฟ มีแต่แก้วพลาสติก เป็นกระดาษแบบนั้นนะคะ บ่มีแก้ว Wilaiguy ก็เลยว่าซี้ เอาติ เออ แม่น เฮาบ่ได้มีบริการ แล้วมีหยังสิจ่มบ่ Wilaiguy ก็เลยว่าซี้ ทั้งสองอย่างมันบ่แม่นเป็นความผิดของ Wilaiguy Wilaiguy ว่าซี้ แต่ก็ฮู้อยู่แล้ว เจ้านายฮู้อยู่แล้ว อ่านอยู่แล้ว ก่อนที่สิเอามาให้ Wilaiguy เบิ่ง แต่เป็นหยังเพิ่นก็ยังต้องสิมาจ่ม Wilaiguy Wilaiguy ก็งงมากจั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็เลยแบบว่า แล้วย่างผ่านนะ รู้สึกว่า แบบหน้าบูดหน้าบึ้ง คือบ่พอใจอีหยังเฮาประมาณนี้นะ เจ้าเมื่อย ข้อยน่ะเมื่อยที่สุด ข้อยต้องมาสอนเด็กน้อย แต่ข้อยก็ทนได้ เพราะมันคือหน้าที่ข้อย มันเป็นหน้าที่ Wilaiguy แม่นอยู่บ่คะ ที่ Wilaiguy จะต้องเฮ็ด Wilaiguy ก็ เออ บ่ได้ขัด บ่ได้อิหยังดอก มันเป็นหน้าที่ Wilaiguy Wilaiguy เหนื่อยได้ มันก็คือหน้าที่ Wilaiguy Wilaiguy ก็บ่ได้จ่ม แต่เว้าถึงว่า เจ้าสิหาเรื่องให้ข้อยได้ทุกมื้อ โดยที่ข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยัง แล้วบัดนี้เพิ่นน่ะต้องการให้ Wilaiguy น่ะแล้วภายในบ่าย 3 สิจั่งใดก็ซ่างต้องแล้วภายในบ่าย 3 เพิ่นบ่อยากเสียเงินค่าแบบว่าลูกค้า ค่าดื่ม ค่าหยังนู่นนี่นั่น คันสมมุติว่าลูกค้าต้องมานั่งถ่าห้องจั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็เร่งห้องให้ ก็บ่ว่า ก็แบบ ก็บ่ได้เว้าดอก แต่เร่งห้องให้จนฮอดบ่าย 3 ก่อนบ่าย 3 จั่งซี้นะคะ ให้เพิ่นได้ ให้ลูกค้าเช็คอินได้ตลอด บางเทื่อลูกค้าก็เข้าก่อน แต่ก็ต้อง ถ้าเข้าก่อนก็คือว่าเพิ่นถ่าได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเข้ามาแล้วเพิ่นต้องการเลย เฮาก็ต้องแล่นไปเฮ็ดให้เพิ่นจั่งซี้นะคะ ตามลูกค้าต้องการประมาณนั้นแหละ แล้วทีนี้ก็ Wilaiguy ก็เลยแบบว่า อิหยังเนาะ รู้สึกว่า หน้าที่บางหน้าที่ Wilaiguy ก็เฮ็ดเกินให้อยู่แล้ว คืออย่างเช่นซักผ้าซักผ้าห่ม มันบ่แม่นหน้าที่ Wilaiguy Wilaiguy ก็เฮ็ดให้ เพราะ Wilaiguy รู้สึกว่า เวลาที่ลูกค้าหน้าร้อนแบบนี้ ลูกค้าก็จะถอดผ้าห่มนู่นนี่นั่น แล้วก็เห็นสกปรก Wilaiguy ก็เลยว่า เออ เดี๋ยว Wilaiguy สิซัก แล้วเงินน่ะ เงินเดือนน่ะ เงินชั่วโมง Wilaiguy บ่ได้หลายกว่าคนอื่นเด้ค่ะ บ่ได้หลายกว่าพนักงานคนอื่นมาก ได้นิดเดียว ขออนุญาตเด้อค่ะ เว้าแน่เถาะ ขอระบายแน่ Wilaiguy ได้มากกว่าคนอื่น 20 บาทค่ะ ถ้าเป็นเงินไทย 20 บาทค่ะทุกคน แต่ Wilaiguy ยอมเฮ็ดงานอันนี้ เพราะ Wilaiguy คิดว่าอย่างน้อยหนึ่ง Wilaiguy ก็สามารถเฮ็ดตารางให้งานตัวเองได้ คันเว้าถึงว่าบ่อยากให้คนอื่นมาสั่งบ่ บ่แม่นนะคะ Wilaiguyคิดว่า Wilaiguyสามารถให้งานตัวเองได้ แล้ว Wilaiguyอยากออกจากที่ทำงานตรงนี้ค่ะทุกคน แต่บางเทื่อ Wilaiguyคิดว่าถ้า Wilaiguyออกไป Wilaiguyเฮ็ดงานบ่ได้ Wilaiguyก็บ่สามารถไปเฮ็ดงานหม่องอื่นที่เป็นหัวหน้าหม่องอื่นได้ ถ้าสมมุติว่า Wilaiguyผ่านจุดๆนี้ไปได้ ทุกงานที่เพิ่นสั่ง Wilaiguyก็สามารถไปสมัครตรงใดได้ แล้วตรงใดเขาก็ต้องรับเฮา มีโอกาสจั่งซี้นะคะ มีโอกาสที่สิรับเฮามากขึ้น แล้ว Wilaiguyเข้าไปเบิ่งในโรงแรมโรงแรมหนึ่ง เพิ่นก็ต้องการพนักงานคือกัน เป็นคือ Wilaiguyนี่แหละ เป็นหัวหน้า แต่ว่าเพิ่นต้องการหัวหน้าที่มีประสบการณ์มากกว่า 2 ปีจั่งซี้นะคะ 2 ปีถึง 3 ปีขึ้น แล้วก็เฮ็ดงานทำความสะอาดมาแล้วประมาณ 2 ปีขึ้นประมาณนี้ แล้ว Wilaiguyเป็นหัวหน้ายังบ่ทัน 2 ปี Wilaiguyก็เลยคิดว่า เออ อย่างน้อย Wilaiguyก็อดสะไปก่อน อดทนไปก่อน เพื่อที่สิมีประสบการณ์มากขึ้น ประสบการณ์นี่บ่แม่นว่าแค่เฮา เขาเรียกว่าฮู้งาน แต่เฮาต้องสามารถคุมเด็กน้อยได้ เฮาต้องคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เฮ็ดแบบใดเฮาสามารถเฮ็ดให้ทุกคนฟังเฮาได้ เฮาเฮ็ดจั่งใดสิให้ทุกคนตามเฮา แล้วก็เฮ็ดงานที่ว่าต้องการเฮ็ดร่วมกัน โดยการที่บ่อึดอัด แบบนี้นะคะ มันก็เป็นหนึ่งอย่างที่การเป็นหัวหน้าจะต้องมีแบบนี้นะ Wilaiguyพยายามได้แล้ว ทีนี้ก็ Wilaiguyก็ ผู้จัดการที่เพิ่งออกไปน่ะ เพิ่นมาสอน Wilaiguyเนาะ Wilaiguyก็รับฟัง เพราะ Wilaiguyรู้สึกว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ Wilaiguyก็รับฟัง บ่ได้คิดว่า เออ เพิ่นเป็นผู้จัดการอย่างเดียว แต่ Wilaiguyเชื่อฟัง เพราะว่า Wilaiguyคิดว่าผู้ใหญ่สอนเฮา Wilaiguyคิดจั่งซั้นนะคะ แล้วทีนี้เพิ่นก็บอกว่าการเป็นหัวหน้าที่ดีก็ต้องกลั้น ต้องอารมณ์นี่ต้องอย่าอารมณ์รุนแรงประมาณนี้ ต้องเก็บอารมณ์ แล้ว Wilaiguyไปลงไปข้างล่างเนาะ Wilaiguyไปอ่านในคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์เกี่ยวกับโรงแรมนี่ล่ะ แล้ว Wilaiguyไปอ่านส่วนมากจะเป็นพนักงานร้านอาหารมากกว่า พนักงานร้านอาหารที่ลูกค้าจ่ม ลูกค้าบ่นว่าร้านอาหารน่ะจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วพอ Wilaiguyช่วงนี้เนาะจะเริ่มยุ่ง Wilaiguyก็จะไปได้ยินพนักงานน่ะ มีแต่พนักงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ คือเจ้านายแน่ หนึ่งคือเจ้านาย สองคือผู้จัดการที่เป็นผู้จัดการข้างล่างนู่นนี่นั่น ปากบ่ม่วนใส่ลูกค้า Wilaiguyนี่อึ้งเลยเด้อค่ะ Wilaiguyบ่เคยบ่ปากบ่ม่วนใส่ลูกค้า แล้วงานบริการเฮาควรจะบริการให้ดี ถึงลูกค้าสิมาในรูปแบบใดก็ซ่าง เฮาต้องอดทนอดกลั้น แล้วก็คันหนักเกินไปเฮาถึงสิอธิบายแม่นบ่คะ แต่นี่เว้าบ่ม่วน โอ๊ย คำอุทานออกมา Wilaiguyอึ้งไปเลย อย่าง Wilaiguy นี่แสดงว่าจิ๊บจ้อย Wilaiguy ก็เลยคิดว่า ถ้า Wilaiguy นี่ มีแต่อารมณ์เสียกับลูกน้องที่บอกซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่นอกจากนั้นลูกค้า Wilaiguy จะมีแต่จะเว้าดีนำประมาณนี้นะคะ เพราะมันเป็นงานบริการเนาะ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ Wilaiguy ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้แหละค่ะ จ่มอีกแล้ว ระบายอีกแล้ว เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน หวังว่า Wilaiguy จะต้องอดทนไปอีก อดทนไปจนกว่า Wilaiguy จะ คือว่ายืนได้ในจักหน่อยจั่งซี้นะคะ แล้วก็จะไปหางานใหม่ค่ะทุกคน นั่นแหละ แต่ก็แนมเบิ่งแล้วว่างานอีกหม่องหนึ่ง ชั่วโมงก็หลายชั่วโมงนำ แต่นี่ Wilaiguy ที่จ่มแน่ เพราะว่า Wilaiguy ได้ชั่วโมงบ่ค่อยโอเค แต่งานหนักมาก เฮ็ดงานหนักคือจั่ง 7-8 ชั่วโมงแบบนั้นเลยค่ะ แต่ตัวเองได้แค่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงแบบนี้นะ ต่อวันในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้อาทิตย์นี้ มันก็เลยรู้สึกว่ามันบ่คุ้มกับ Wilaiguy แล้ว Wilaiguy ก็เลยไปเบิ่งงานอีกหม่องหนึ่ง เพิ่นก็ให้เฮ็ดดน ให้เฮ็ดจนฮอดแบบว่าเช้าจนฮอดมืดแบบนั้นนะ แต่ว่าเฮาสามารถเฮ็ดจันทร์ถึงศุกร์ตามอันเฮ็ดหลายชั่วโมงได้ประมาณนั้นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย